场边可以指导，是可以指。
เมื่อนักสู้ mma ต้องปะทะกับปรมาจารย์หย่งชุน จะเป็นอย่างไร ให้เสียงภาษาไทยโดย Pondolar Channel
这是最像我们中国传统
สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งนะครับก็
武
สำหรับไฟท์ที่เราจะนำมาให้ดูวันนี้นะครับ เป็นไฟท์ระหว่าง
字，
นักสู้ mma นะครับ ด้านซ้ายชื่อเสี่ยวตง
古德这边
ด้านขวาของเรานะครับเป็นปรมาจารย์กังฟูนะครับ
中华术。
เขาใช้ศาสตร์เดียวกับยิปมัน
我们的规则是站立不允到地面绝对不许再打，到地面
คือหย่งชุนนะครับ แต่เสี่ยวตงเนี่ยความจริงแล้วเขาเป็นนักจัดการมวยจีนที่ว่า
到地面不允许任何。
ใช้จริงไม่ได้นะครับ เขาเป็นคนเปิดโปงทุกๆอย่าง
好，比赛开始，
ความจริงเขาเคยต่อยกับปรมาจารย์มวยจีนหลายๆท่านมาแล้วนะครับ
计时准备好了吗？
แต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะอายุเยอะหน่อย ก็ไปต่อยเขาจนเรียกว่าเสียเลือดนะครับ
哎，这个架势很对。
แต่ว่า คือการที่เขาไปต่อยกับคนที่อายุเยอะทำให้มีปรมาจารย์กังฟูหลายๆท่านนะครับ ไม่พอใจ
好，
ทำให้ตั้งคำถามว่าเสี่ยวตงว่าทำไมคุณไม่ไปต่อยกับคนที่อายุใกล้ๆกันล่ะ
不许击打后脑，眼，不许踢裆。
ทำให้เสี่ยวตงต้องจัดให้นะครับ แมตช์นี้ก็เป็นหนึ่งในแมตช์ที่เสี่ยวตงจัดให้นะครับ เริ่มไฟท์นะครับ มาดูลีลากันนะครับ ว่าปรมาจารย์
比赛开始了。
โอ้โห นี่เขาต่อยรัวเลยครับ
哦。
เป็นไงครับ เสี่ยวตงมีเล่นนะครับ ติดเล่น จับทุ่มเลย
好，到地面就没有了，到地面就没有了。
เป็นไง นะครับ
好，到地面就没有了。
ดูเหมือนว่า โอ้โห
好，
ดูการ์ดนะครับ เป็นการ์ดยิปมันเลยนะครับ
场边可以指导，是可以指导的。
เป็นไงดูครับ ดูความเร็วของหมัดซ้ายโอ้โหเป็นไงครับฟุตเวิร์ก
这一拳，这一拳确实很快啊。
เสี่ยวตงจับได้ครับ จับได้ จับได้ปุ๊บ ทุ่มครับ
好，回到原位，再次摔倒，
กรรมการต้องแยกนะครับ
没有关系。
ว่าเสี่ยวตงเดินไปตรงนู้นก่อน ให้จานพักก่อนแป๊บนึง
但是我们看到，实际上这个我们能够看到这个咏春的实战能力啊，实战能力，
ดูการ์ดปรมาจารย์กังฟูเราด้วยนะครับ
丁浩真的不错。好，我们看一下表现，这是一个
มีเตะเท้าครับโอ้โหโดนหมัดขวาครับร่วงเลย
领啊，摔倒，哎，不要再打了，不要再打啊，不要再打啊，差一点，差一点，差一点啊，差一点。好，没关系，没关系，没关系啊。
กรรมการต้องเรียกมาครับ เริ่มไฟต่อนะครับ โอ้ขวาขวา โอ้ยโดนเยอะครับ โดนเยอะ หย่งชุนเราโดนขัดขาครับ ล่วงเลยครับ
好好
ไหวไหมเนี่ย
好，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 我们抓紧时间，还有多长时间？
กรรมการไม่นับนะครับไม่เข้าใจ
计时，还有多长时间？还有一分十秒啊，一分十秒，现在纸上写。
ดูแอคท่าอีก
呃，我们医生
นะครับทำความเคารพ
确定一下，还可以吗？还可以吗？丁老师，呃，不行的话，我们可以就是取消，我们可以取消，
ไม่รู้ว่าคนที่ประเทศจีนนี่
然后我们慢慢的再探讨，
เขาชอบเสี่ยวตงกันหรือเปล่านะครับ
可以吗，丁老师？还有一分钟啊，丁老师，还有一分钟啊，我让他打一一分钟，
อ่าปรมาจารย์กังฟูของเรายังสู้ต่อได้นะครับ
最后五分钟。
อ๋อเปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนการ์ดอ๋อใช้การ์ดเดิมนะครับ
呃，我觉得刚才丁老师的表现已经大多展，哎，看这一拳展现出了很多
จับ
咏春的技法。
โอ้โหจะทุ่มครับกรรมอาจารย์ฝืนได้อยู่ครับฝืนโดนเข่า
好，那么。
เข่าโอ้ยเหมือนโดนครับ
好，没有地面，没有地面。
เข่าแล้วก็ทุ่มเลยครับ
好，还有多长时间？计时，计时，看一下，五十七秒，还有五十七秒。
ถ้าเสี่ยวตงนี่ทำหน้ากวนจริงๆเลยนะฮะ อาจารย์เป็นไงสู้ต่อไหวไหม มีเตะยังสู้ได้อยู่ อาจารย์ยังไม่ยอมนะครับเสี่ยวตงจัดให้ครับโอ้โห ต่อยครับต่อยโอ้โหโดนเยอะครับโดนเยอะอาจารย์ อาจารย์ล่วงแล้วจะซ้ำนะครับกรรมการต้องเอาตัวขวาง
好，比赛结束，
เลือดกบปากเลยครับ
T Q。
เหมือนจะห้ามไฟแล้วนะครับ
好，比赛结束，比赛结束，比赛
อืม ไม่ไหวแล้ว
结束。
ดูภาพช้ากันครับ นี่เป็นตอนที่อาจารย์ซอยหมัดนะครับแล้วเสี่ยวตง
来，我们医生给 ding hao 老师处理一下，啊，问题不大，问题不大，没事儿没事儿，就是些皮外伤，就是些皮外伤啊。
โดนโดน กิ้งเป็นลูกบอลเลยครับอาจารย์หยงชุน
我们下一步我们要和于芳华老师还有 ding hao 老师一起探讨，在护具上，我们看看有没有合适的，呃，适合于中国传统武术能让咏春的一些技法
ต่อยโอ้โหโดนหมัดขวาครับเห็นไหมครับ จะซ้ำนะครับแต่ว่ากรรมการต้องมาห้ามไว้
也能够充分的去使用出来的，我们共同去探讨。
ยังโดนเข่าแล้วก็จับทุ่ม ซ้ายครับหมัดขวานะครับเมื่อกี้โทษที ขวา ขวา ขวาโอ้โหโดนเยอะครับล่วงเลย
好，我们请两位老前辈来，双方左右一边一个，
ก็เดี๋ยวกรรมการต้องประกาศนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะ
来，一边一个来。我觉得，
ยืนสลับด้านกันหน่อย
我觉得还用宣判比分吗？我觉得两个人
นี่มันต้องรอประกาศกันอีกแล้วครับเนี่ยอ้าวอะไรของมันวะเสมอ
都是胜利者。
ดูหน้าเสี่ยวตงครับ
中国武术加油！
เสมอ เสมอพ่อมึง
中国武术加油！无论是正面攻击。